ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับพบกันยามเย็นๆของทุกวันนะครับชมพระสมเด็จของ เอฟ ซี ที่ติดตามทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับส่งพระมาร่วมแบ่งปันนะครับ ถ้าใครได้เห็นคลิปแรกแล้วนะครับองค์นี้คือสมเด็จถึงยุคนะครับกุวัดอินบางขุนพรหมที่ผมลงประมูลนะครับ ไปพร้อมกรอบเลทนะครับไปพร้อมกรอบเลทราคาเริ่มเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้พระถึงยุคไปไว้บูชานะครับหรืออยากจะเอาไว้ศึกษานะครับในเนื้อหาของพระ ที่เป็นในยุคสมเด็จนะครับแต่ว่าเป็นกุวัดอินนะครับ ผมเคยมีองค์หนึ่งนะที่เป็นพิมพ์พระคงลำพูนนะครับอันนั้นผมก็แบ่งไปแล้วนะครับ วรรณะของท่านคือเป็นพระเนื้อสมเด็จที่มีเนื้อ ผิวหน้านะครับเขียวอมน้ำตาลนะครับ แต่เนื้อของพระจริงคือพระเนื้อสีขาวนวลๆนะครับ เป็นพระเนื้อผงสมเด็จนะครับ อ่ะก็จะมีมวลสารนะครับจุดดำจุดแดงแล้วก็มีเม็ดพระธาตุให้เห็นนะครับ องค์นี้นะครับก็สภาพเนี่ย สึกตามการใช้นะครับสึกตามการใช้มีร่องรอยการกระเทาะอยู่ตรงขอบนะครับอยู่ทั่วไป นะครับแต่ไม่ได้หักนะ พระนี่ไม่ไม่หักนะก็ไม่ได้ซ่อมมานะครับ เอาโอเคนะองค์นี้นะครับถ้าไม่มี ปิดด่วนนะผมก็จะเข้ามาปิดช่วงเวลาสามทุ่มห้านาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับวันนี้นะครับวันนี้ผมเปิดพระ เก้ากล่องนะครับเปิดพระเก้ากล่อง อ่าแล้วได้เบญจภาคีนะ <laughs> ผมบอกว่าได้เบญจภาคีมาหนึ่งองค์นะครับวันนี้ผมได้พระรอด อ่าพระรอดวัดมหาวัน นะครับกุวัดมหาวัน ท่านแรกก่อนนะครับมาจาก เอฟ ซี อุดรธานี นะครับท่านนี้ไม่มีองค์ที่ได้เช่าหา นะครับ ถ้า อ่าถ้า เอฟ ซี เชื่ออยู่แล้ว <laughs> เชื่อในมุมมองนะครับเชื่อในมุมมองเพราะว่าติดตามกันมานานแต่ ไม่ค่อยได้ส่งพระมาก่อนที่จะส่ง ส่งองค์จริงมานะครับส่วนใหญ่จะเช่ามาก่อนแล้วค่อยส่งนะครับ อันนี้คือจะเสียทุน นะครับจะเสียทุน เหมือนทุนจมนะเพราะว่าไปแล้วไม่ได้ อ่ะ เอฟ ซี ท่านที่สองนะครับมาจากร้อยเอ็ดสององค์นะครับ เส้นได้กับฐานแซม นะครับอันนี้อันอันนี้แท้นะครับฐานแซมนี่แท้แต่เส้นได้ไม่แท้อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูนะ แล้วก็ เอฟ ซี กำแพงเพชรอ่าวันนี้ เอฟ ซี กำแพงเพชรเนี่ย คือผมจะแจ้งตลอดนะครับว่า พระที่นอกเหนือจากสมเด็จ นะครับพระที่นอกเหนือจากสมเด็จถ้ามีอยู่แล้ว ส่งมา ดูได้เลยนะครับ ถ้ามีอยู่แล้วส่งมาดูได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีแล้วกำลังเช่าหาส่งรูปมาก่อนนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้มี อยู่แล้วนะครับก็คือ ที่ได้เช่านะ สมเด็จหลวงปู่ลำพู บางขุนพรหมปีศูนย์สองพิมพ์ใหญ่ นะครับ องค์นี้ยังไม่ได้เช่าเป็นพระคงอ่าเป็นเป็นพระรอดแต่ว่าเป็นเกจินะเป็นพระที่สร้างขึ้นมาใหม่หลักสิบปีนะ อาอายุไม่ไม่ถึงร้อยปีนะครับอยู่ในหลักอ่าสิบปีนะครับ แล้วก็นี่ครับองค์ที่ผมได้เช่า นี่เลยนี่เลยนะครับ เจอแบบนี้ ต้องรีบคว้านะครับเจอแบบนี้ต้องรีบคว้า <laughs> อันนี้พระ ต้องบอกว่าเบญจภาคีนะครับนี่คือพระรอดนะครับ พระรอดกุวัดมหาวัน ที่มีอายุ โอ้ต้องบอกว่าพันปี เอาจับเออเอานั่นจับเลย <laughs> แมงแมงแมงบินจับนะครับ ให้ดูนิดนึงก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูแบบ รายละเอียดยาวๆนะครับนี่นะครับผมให้ดูผิวคือคือตรงผิวหน้าของท่านเนี่ยคือ เนื้อที่ไม่มี คราบเหงื่อแล้วก็คราบไข่เกาะ แล้วก็คราบไข่เนี่ยนิดเดียว ส่วนด้านข้างเนี่ย อันนี้คือธรรมชาติของพระที่ ใช้ขึ้นคอมา เนี่ย ไม่ใช่พระ ที่ทำเก่า อันนี้คือพระที่เลี่ยม อันนี้รอยเลี่ยมเดิมที่ถูกแกะออกนะครับก็จะมีรอย อ่าเทียนไขอยู่นะครับรอยเทียนไขแล้วรอยอุดเทียนอยู่ด้านข้างเนี่ยเหมือนเลี่ยมแล้วก็เปิดใช้อันนี้ผมคิดว่าใช้มาแล้ว น่าจะ อ่า รุ่นสู่รุ่นนะ ผมว่าใช้มารุ่นสู่รุ่น บางท่านเนี่ยอาจจะ แบบว่าเปิดหน้าใช้แล้วคาบไข่ คาบเหงื่อเนี่ยเข้านะครับองค์นี้ผมได้เช่านะผมได้เช่าสององค์นะ องค์นี้กับองค์นี้นะครับ องค์นี้ผมยังไม่ได้เช่านะอ่าโอเคนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี กาฬสินธุ์ นี่นะครับ ไปไม่ได้นะครับ อ่านี่ไปไม่ได้นะครับอันนี้คนละเนื้อหานี่ก็คนละเนื้อหานี่คนละเนื้อหานะครับ อ่าด้านบนนะครับ เอฟ ซี สมุทรสาคร อ่าท่านนี้อาจจะติดตามทาง ไม่แน่ใจว่า TikTok หรือเปล่าหรือว่า Facebook นะครับ คือถ้าเป็นถ้าเป็น YouTube เนี่ยผมไม่ค่อยได้ เอาแบบนี้มา ให้ชมนะครับเพราะว่า อันนี้คือเป็นเป็นกล่องพระที่ ที่ไม่ค่อยมีราคานะผมแจ้งเลยว่าที่ไม่ค่อยมีราคาแต่ถ้าที่ผมแนะนำก็คือองค์นี้องค์เดียว นะครับองค์นี้องค์เดียว บางขุนพรหมปีสามหนึ่ง นะครับอันนี้บางขุนพรหมปีสามหนึ่งพิมพ์ใหญ่ อันเนี้ยกล่องแท้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมไม่ไม่ไม่โฟกัสเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ไม่โฟกัสนะครับ อันนี้บางขุนพรหมปีสามหนึ่งนะ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ อันนี้ผ้าแท้กล่องแท้นะครับนี่วิสันพลาสติก นะครับ ด้านหลังก็คือจะมีตากลม นะครับตากลมนี่ ดูง่ายนะปีสามหนึ่งนะครับ อ่าราคาเล่นหา ก็ถ้าเป็นพร้อมกล่อง หลักร้อยปลายๆนะครับหลักร้อยปลายๆโอเคนะครับ อ่ะไปต่อนะไปต่อ อันอื่นผมไม่แนะนำนะ อันนี้จากใจนะครับจากใจเลยคืออันอื่นไม่แนะนำแนะนำ องค์นี้องค์เดียว นะครับองค์อื่นไม่แนะนำนะครับ อย่างเห็นไหม สมเด็จหนึ่งร้อยปี ดูจากสภาพกล่องแล้ว ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับโอเคไปต่อนะครับถ้าเชื่อก็ค่อยว่ากันถ้ายังไม่เชื่อก็ <laughs> เก็บไว้ได้ครับเก็บไว้ได้ อ่ะอันนี้คือแนะนำว่าถ้าถ้าเจอผ้ากล่องแบบนี้นะครับ ถ้าผมบอกว่าไม่ใช่เนี่ยแล้วแต่ครับคือถ้า เหมือนเหมือนอยู่ที่ส่วนตัวนะ ถ้าผมบอกว่าไม่ใช่เนี่ยบางท่านก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบ่งออก ในราคา ไม่ได้แรง แต่บางท่านก็รู้ไว้แล้วว่าเป็นพระที่ เป็นพระยุคหลัง นะครับ อาจจะเอาเอาไว้เก็บไว้เป็นองค์ครูต่อไปนะครับก็แล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่อันนี้มาจาก เอฟ ซี เพชรบูรณ์ นะครับอ่านี้ไปได้องค์เดียวนะครับ นางกวักนะครับ อันนี้นางกวักเนื้อแก่น้ำมัน ฉ่ำเลย นะครับฉ่ำนั้นไม่ใช่ฉ่ำ แบบหลวงพ่อกวย นะครับไม่ใช่ฉ่ำแบบหลวงพ่อกวย ฉ่ำในแบบฉบับของบางขุนพรหมเนื้อหาบางขุนพรหมปีศูนย์สอง นะครับ องค์นี้ สภาพใช้ขึ้นคอมานะครับแต่ว่าเนื้อดูง่ายนะ นี่นะครับ อ่าเอาไว้ครับเอาไว้ <laughs> ถ้ายังอยู่ผมก็ลงประมูลนะ ราคาเล่นหาก็ ถือว่ายัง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 ไม่แพงยังไม่แพงนะครับแบบนี้ยังไม่แพง ผมเอาไว้ผมก็ไว้ประมูลนะครับ โอเคนะได้องค์เดียวอีกสององค์นี้ยังไม่ใช่นะครับไปไม่ได้อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เนื้อไม่ใช่ โอเคนะครับองค์นี้ประมูล มาที่ เอฟ ซี อ่ะ ท่านนี้นะครับมามีเกตโบตูมมา เกตโบตูมกับโกเดนะครับเกตโบตูมเนี่ยยังยังไม่ใช่แบบที่ผมเล่น โกเดก็ยังไม่ใช่แบบที่ผมเล่นนะครับเนื้อยังไม่ลึกถึงสมเด็จนะครับนี่ผมส่งกลับทั้งคู่นะ แล้วก็ท่านนี้นะครับ อ่าพระอาจารย์นะครับ ครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ โอเคครับอันนี้ของพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์นี้มาจากอุดรนะ มาจากอุดร ไม่มีองค์ที่ได้เช่านะครับชุดนี้นะครับ อ่ะผมแจ้งก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเลยคือเปิดพระมาเรียงพระดูไม่มีองค์ที่ไปต่อได้นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ฉะเชิงเทรา นะครับ เอฟ ซี ฉะเชิงเทรา อ่ามาหลากหลายโอเคนะครับพระมาหลากหลายเลย รูปหล่อหลวงหลวงพ่อเดิม แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงิน หลวงปู่ทวด นะครับหลักๆเลยเนี่ยคือเป็นพระที่นิยมเล่นหาแต่แบบนี้ ไปไม่ได้นะครับตัวผมไปไม่ได้อย่างสมเด็จก็เหมือนกันนะครับ แบบนี้ผมไปไม่ได้ พิมพ์พุทธซ้อน พิมพ์ใหญ่อย่างนี้นะครับ เนื้อแบบนี้นะครับถ้าใครดูกับผมบ่อยๆก็ จริงๆแล้วอ่าต้องต้องได้เทียบเนื้อหาครับบางทีต้องได้เจอแบบพระ ที่ เป็นเนื้อที่เล่นหา จะถึงบางอ้อเลยนะครับว่า ความแตกต่างนี่โอ้โหลิบลับเลยนะต้องบอกก่อนว่าลิบลับเลย อ่านะครับ น่าจะน่าน่าจะ คร่าวๆนะเก้ากล่องประมาณนี้นะไป ดูองค์ที่ได้เช่าหาก่อนนะครับท่านแรกเลย เออ เอามามามาท่านแรกเลยครับ นี่มามาท่านนี้ก่อนนะครับ พระรอดนะครับเอาเดี๋ยวผมดูสมเด็จก่อนนะครับ องค์นี้ก่อนนะครับอ๋อนี่แสง แสงส่องนิดนึงโอเคนะครับ นี่หลวงปู่ลำพูบางขุนพรหมปีศูนย์สองนะครับ องค์นี้ได้เช่าหานะ อันนี้พระใช้มานะครับอันนี้พระใช้มา ถามว่าเหมือนกับศูนย์เก้าไหมไม่เหมือนนะ ศูนย์เก้านี่จะแบบ จะหนึบกว่านี้นะครับศูนย์เก้าจะหนึบกว่านี้อันนี้คือจะเหมือนคล้ายๆกับพระที่มีความแก่ปูนนะ ของหลวงปู่ลำพูนะครับ อ่ะองค์นี้นะได้เช่าหานะครับหลวงปู่ลำพูบางขุนพรหมปีศูนย์สอง นะครับ ถ้าเอาไปเทียบว่าเอ้ยศูนย์เก้าต้องเป็นเนื้อนี้ แล้วเป็นพิมพ์ศูนย์เก้าไม่ใช่นะครับผิดนะ บางหลวงปู่ลำพูก็หลวงหลวงปู่ลำพูนะครับศูนย์เก้าก็ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เก้านี่จะดูแล้วผิวท่านเนี่ยจะ ซึ้งซึ้งกว่าซึ้งกว่าแต่หลวงปู่ลำพูนี่จะดูแข็งกว่านะครับ อ่ะอันนี้อีกองค์หนึ่งแต่ว่าอันนี้ เป็นพระแท้ที่เป็นเกจินะครับ อันนี้ผมผมผมไม่ส่องนะเพราะว่าดูแบบนี้ดูออกนะครับเนาะดูออกดูออกนะครับ แต่ถ้าแบบนี้นี่นี่นี่องค์นี้ครับ พระรอด พิมพ์กลาง พระที่ ใช้ขึ้นคอมานะครับพระที่ใช้ขึ้นคอมามีรอยเลี่ยม รอยเลี่ยมเดิมนะครับมีคราบอ่าเทียน อุดนะครับมีคราบเทียนอุดเนื้อพระอยู่นะครับเนี่ย อุดตามซอกอยู่ ก็ออกออกไม่ยากครับแบบนี้ออกไม่ยากนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยอุดตามด้านข้างเนี่ยคือเหมือนเลี่ยมเข้าแบบนี้ครับ เลี่ยมเข้าแบบนี้ แล้วคิดว่าด้านหน้าเนี่ยน่าจะมีการเปิด นะครับ ด้านหน้าน่าจะมีการเปิดใช้ด้วยนะครับแต่ว่าถูกแกะออกแต่ไม่แน่ใจว่าแกะออกในช่วง อของท่านไหนนะครับที่ใส่ เพราะว่า หลังๆมาเนี่ยผิวหน้าเริ่มเกลี้ยง นะครับมีการสัมผัส ผิวหน้าเริ่มเกลี้ยงหน้าอกเริ่มเกลี้ยง นะครับตรงที่ส่วนที่สูงเนี่ยเกลี้ยง อันนี้คือจะเห็นเนื้อขององค์พระอย่างจริงๆนะครับด้านหลังเนี่ยตรงช่วงนี้ก็เปิดเหมือนกัน นะครับเพราะว่านี้ถูกสัมผัสเนื้อนะครับถูกสัมผัสผิวผิวเรานะครับ อันนี้พิมพ์กลางนะครับถ้าพิมพ์ใหญ่เนี่ย จะมีเส้นแตก นะครับจะมีเส้นแตกอ ออกมาด้านข้างนี่ครับ ด้านข้างด้านนี้ นะครับแล้วก็มีเส้นน้ำตกนะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นน้ำตก วิ่งลงมานะครับเส้นน้ำตกคือเส้นแตกของ องค์พระนะครับ อันนี้พิมพ์กลางอ่าโอเคนะครับนี่นะครับ หลังนี้อูมเลยนะครับหลังอูมแล้วก็ตรงฐานเนี่ย เหมือน ไม่ไม่ได้งอเข้านะองค์องค์นี้ไม่ได้กดงอเข้านะครับ นี่นะครับ อ่ะไปดูเนื้อหานะครับ เผื่อ เอฟ ซี ไปเจอนะครับเผื่อ เอฟ ซี ไปเจอ แต่ถ้ามีอยู่แล้ว อ่ะแต่ถ้ามีอยู่แล้ว ไม่ต้อง อ่า <laughs> อย่างยังไงล่ะ ถ้าถ้าสภาพมาแบบ ไม่ได้ผ่านแบบ คือสภาพเก็บดีอะ สภาพเก็บดีจะไม่ใช่แบบนี้ สภาพเก็บดีจะเห็นผิวเฉพาะ ด้านหน้านี่ครับ ถ้าพระที่เก็บดีนะ จะเห็นผิวด้านหน้าแบบนี้แต่ผิวเนี่ยมีความเก่า เก่านี่คือเก่าฉ่ำเลยนะ อายุพระเนื้อดินนะครับ ถ้าเก่าเนี่ยไม่ใช่แบบ แห้งผิวใหม่ๆไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ถ้าเก่านี้ฉ่ำเลยนะครับ มันเลยนะเก่ามันถึงอายุนะครับอันนี้ มาในสภาพนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับ มาในสภาพนี้ก็ไม่เป็นไร อ่ะลองดูนะครับ แบบนี้ผมเช่าอยู่แล้วนะครับ พระรอดนะครับเบญจภาคีพิมพ์กลาง นี่ครับมาแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้สนใจว่าเออพระใช้มาหนักนะพี่ อ่าพระใช้มาหนักนู่นนี่นั่นนะครับเออแท้ก็คือแท้นะครับแท้ก็คือแท้ ราคาก็ค่อยว่ากันนะครับ ราคาค่อยว่ากัน ไม่ใช่ไปแบบตำหนิพระนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อที่จะ <laughs> เอาราคาแบบแหม มาแบบนี้ก็ เช่าหาอยู่แล้วนะครับ คือท่านไม่หักนะท่านไม่หักแล้วท่านไม่บิ่น นะครับท่านไม่หักท่านไม่บิ่น เพียงแต่คราบเหงื่อคราบไคลเนี่ยเข้าไปอุดเฉยๆ อันนี้ล้างได้ นะครับอันนี้ล้างได้ คราบเทียนที่เลี่ยมเก่ามาเนี่ยล้างง่ายนะครับอย่างนี้ อย่างนี้ล้างง่ายเนี่ยเห็นไหม อยู่ตามด้านข้างนะครับ เนี่ยอันนี้ล้างง่ายครับไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย คราบไคลนี่ก็ล้างล้างไม่ยากครับ เนี่ยไม่ใช่คราบแบบว่า โอ้ที่ว่าเป็นแบบ พระอ่าอื่นๆอ่านี่ล้างได้ครับมีสององค์อ่าไม่ไม่ไม่ใช่สององค์นี้สององค์นี้ นะครับ เอฟ ซี กำแพงเพชรนะครับ ส่วนองค์อื่นของ เอฟ ซี กำแพงเพชรนะ อันนี้ไปไม่ได้นะครับอันนี้ดูง่ายนะ นี่ครับ F เอฟ ซี ดูดูผมดูเทียบกับหลวงปู่ลำพูให้นะครับ คือพระเนื้อหลอกกับพระเนื้อแท้เห็นไหม อันนี้เนื้อแท้ หกสิบ หกสิบห้าหรือหกสิบห้าปีอ่ะ เนี่ยพระเนื้อแท้หกสิบห้าปีกับพระเนื้อหลอกที่ หลัก อ่าไม่ไม่กี่สิบปีนะครับเนี่ยแบบนี้ดูง่ายนะครับ คืออืม <laughs> คือถ้าเคยเห็นนะแบบนี้ พื้นฐานเลยนะครับอันนี้ คือทำไม่เนียน ทำไม่เนียนหลักในการขายเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าสิบบาทนะแบบประมาณนี้นะครับ ไปทีละองค์นะไปทีละองค์เลยคือดูของท่านเดียวต่อนะครับอันนี้ยุคหลังแท้นะ แต่ยังไม่ใช่ ที่เล่นหากัน อ่ะปิดตานี้ก็ไปไม่ได้นะครับ อันนี้ อ่ะลองดูนะครับอันนี้ผมไปไม่ได้ อันนี้ผมไปไม่ได้นะครับ อ่าเส้นได้นี่ก็ไปไม่ได้ครับอันนี้ดูง่าย เนี่ยสามองค์นี่นะครับ อ่ะวางเลยนะครับวางเลย ไปได้สององค์นะนี่ครับของ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ไปท่านไหนต่อ เมื่อกี้ท่านนี้ผมดูแล้วเนาะ อ่านางกวักนะครับอันนี้ผมดู ได้ได้เช่านะครับองค์นี้ส่วน สองนี้ผมผมส่งกลับนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ เอฟ ซี จาก อ่า เอฟ ซี จากกาฬสินธุ์ อ่ะ อันนี้ ไม่ใช่เนื้อที่เล่นนะครับไม่ใช่เนื้อที่เล่น อันนี้สมเด็จหลวงพ่อโหน่งนะ แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ใช่ที่เล่นนะครับ อันนี้สมเด็จหลังก้างปลานี่เห็นไหมครับหลังก้างปลาอันนี้ตัวผมยังไม่ชอบเนื้อนี้นะอ่าแต่เคยเช่านะครับสมเด็จหลังก้างปลาผมเคยเช่าเป็นพระที่ต้องต้องดูก่อนครับเนื้อที่ว่าเป็นพระเนื้อแท้เนี่ย ต้องดูด้วยนะครับ อ่าอันนี้มาที่ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดก่อนนะครับ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดเส้นได้เนี่ยไปไม่ได้นะ เส้นได้เนื้อหลอกนะครับ เส้นได้เนื้อหลอก ฐานแซมเนี่ยเป็นพระดีนะ อ่าอันนี้เป็นพระดี เนี่ย แต่ว่าไม่ใช่พระในยุคสมเด็จนะครับไม่ไม่ใช่พระในยุคสมเด็จ ก็เป็นพระในยุคของหลวงปู่หินหลวงปู่นาคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงครับอันนี้เป็นพระเนื้อผิวงานะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์ฐานแซม เนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหม อันนี้แถนะอันนี้แถนะครับ แถแล้วแถดูง่ายด้วยนะครับนี่คือพระ สมเด็จนะสมเด็จต้องบอกว่าสายวัดระฆังนี่เลยนะครับสายวัดระฆังเลยเป็นพิมพ์ฐานแซมด้วย นะครับ เนี่ยเนื้อนี่จะเป็นยุคในในช่วงยุคปลายพศสองพันสี่ร้อยนะครับก็คือ หลวงปู่หินหลวงปู่นาคนี่นะครับ องค์นี้ผมเช่านะ อ่าองค์นี้ผมเช่านะครับฐานแซม นี่นะครับ ฐานแซมในช่วงปีแปดห้าอันนี้คือเนื้อปีแปดห้านะครับ คือผมมีทุก <laughs> ต้องบอกมี มีทุกพิมพ์อ่ะ วันนี้ผมก็ได้ฐานแซมนะครับ อ่าโอเคนะครับ แท้นะครับไม่ใช่ไม่แท้นะนี่คือพระแท้นะ สายวัดระฆังนะครับ อ่าได้เช่านะ เอฟ ซี ร้อยเอ็ด ส่วน เอฟ ซี อุดร อ่า ไปกันยากเลย เอฟ ซี อุดร ปิดตา แล้วก็นาดูนไม่ใช่นะครับในรูปนี้คือมองแล้วยังไม่ใช่ อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับนี้ยังไม่ใช่นะครับหลวงปู่เผือกยังไม่ใช่นะ นี่นะครับ โอเคนะพระคง ก็ยังไม่ใช่ครับ อันนี้ผมส่งกลับนะ อันนี้ผมดูให้แล้วนะครับนะ เนี่ยผมแนะนำองค์นี้นะครับ บางรวมปีสามหนึ่งนะ มาที่อาจารย์พระอาจารย์เมืองอุดรนะครับ องค์องค์นี้ก็ ยังไม่ได้เช่านะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมนะผมเล่น ในช่วงยุค ก่อนปี ก่อนปีหนึ่งแปดนะครับก่อนปีหนึ่งแปดถ้ายุคหลังนั้นก็ไม่ค่อยได้สะสมนะครับ สมเด็จไพ่ตองอันนี้ก็ ยังนะครับยังยังยัง อันนี้เนื้อหลอกนะครับ เนี่ยสมเด็จที่ส่งมาวันนี้คือเนื้อหลอกนะครับเนื้อหลอกไม่มีองค์ที่ได้เช่าหานะครับ อลองดูนะครับ เอฟ ซี ดูไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ดูไปไปด้วยกันนะครับแบบนี้ยังไม่ได้เช่า นะครับ แบบนี้ยังไม่ได้เช่านะครับไม่ใช่ของหลวงปู่หินหลวงปู่นาคนะครับ แบบนี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับ อันนี้เป็นพระต่างวัดนะไม่ใช่สายวัดระฆังบางขุนพรหมนะครับอันนี้ฐานแซมที่ทำเนื้อหลอกนะครับ อันนี้ฐานฐานแซมที่ทำเนื้อหลอก อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับโอเค อันนี้ก็ปกโพนะครับยังไม่ใช่เนื้อที่เล่นนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับอ่าโอเคนะครับ มาต่อที่ เอฟ ซี จากฉะเชิงเทรานะฉะเชิงเทราเนี่ยมี องค์นี้เป็น สมเด็จ พุทธซ้อนนะครับพิมพ์พิมพ์พุทธซ้อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับดูง่ายนะ อันนี้ปล่อยผ่านเลยครับ หลวงปู่ทวดก็เหมือนกันนะครับอันนี้ปล่อยผ่านได้เลยนะครับไว้เป็นเนื้อองค์ครูได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ดูง่ายนะครับอ่านี้ดูง่าย สมเด็จนี้ยังไม่ใช่นะครับ ดูดีนะครับดูดีนะ อันนี้คือเอาไว้เป็นเนื้อองค์ครูได้เลยครับเนี่ยอย่าง วัดเกตนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาไว้เป็นเนื้อองค์ครูได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อืม ดูง่ายนะครับดูง่ายนะ โอเคนะครับองค์อื่นก็เหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเดิม ผมก็ยังไม่ชอบนะ ลองให้ท่านอื่นอีกทีหนึ่งนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ อ๋อถ้าเห็นองค์ที่ผมเช่านี่ก็ น่าจะแตกต่างพอสมควรนะครับ อ่าหลวงปู่ทวดนะครับ นี่กับนางพญานางพญาก็ยังไม่ใช่ครับเนี่ยเห็นไหม โอเคนะครับ ยังไงแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับวันนี้ได้ ไม่กี่องค์นะครับได้ไม่กี่องค์แต่ก็ได้นะครับ <laughs> แต่ก็ได้ นะได้พระรอดมาก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับได้พระรอดมาก็ถือว่าสุดๆแล้ว อ่ะเรียงพระ ที่ได้วันนี้ก่อนนะครับ เรียงพระที่ได้วันนี้ก่อน สี่องค์ นะครับสี่องค์ นี่ครับ บางขุนพรหมปีศูนย์สองหลวง ตาพัน แล้วก็ฐานแซมวัดระฆังนะครับปีแปดห้า นี่นะครับฐานแซมวัดระฆังยุคอินโดจีนปีแปดห้า แล้วก็ หลวงปู่ลำพู บางขุนพรหมปีศูนย์สอง แล้วก็พระรอดนะครับพระรอด กู่วัดมหาวันอายุ เป็นพันปีนะครับ เจอแบบนี้ลองดูนะครับลองดูนะ